สวัสดีครับ สวัสดีมากๆครับกับท่านผู้ฟังใน Infinity Podcast ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการครูหิ่งห้อยกับห้องเรียนสีฟ้านะครับ พบกับผมเป็นประจำนะครับ ครูหิ่งห้อยกับเรื่องราวดีๆนะฮะที่ได้นำมาแลกเปลี่ยนท่านผู้ฟังผ่านในช่องทางของ Infinity Podcast นะครับสำหรับวันนี้มีเรื่องราวนะครับที่จะได้นำมาเล่าผ่านให้กับท่านผู้ฟังนะครับ เป็นบทเรียนที่ 17 นะครับผมให้ชื่อบทเรียนนี้ว่าขอบคุณที่ให้ความรู้มาตลอดนะครับ เป็นเรื่องราวที่สืบเนื่องนะฮะจากบทเรียนที่ผ่านมานะครับถ้าหากว่าหลายๆท่านที่ติดตามในบทเรียนที่ผ่านมาก็จะ พอจะทราบถึงเนื้อหานะครับว่าบทเรียนที่ผ่านมาพูดในเรื่องของการปัจฉิมนิเทศนะครับที่มีกิจกรรมจัดขึ้นนะครับสำหรับเด็กป.6 แล้วก็ม.3 ของโรงเรียนนะครับที่ได้จัดขึ้นไปนะฮะ หลังจากเสร็จกิจกรรมปัจฉิมเสร็จนะครับก็ในวันรุ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นกิจกรรมสรุปสุดท้ายนะของแต่ละห้องเรียนนะครับแล้วก็จะเป็นการปิดภาคเรียนของนักเรียนนั่นเองนะครับซึ่งในวันถัดไปหลังจากวันปัจฉิมมีกิจกรรมเกิดขึ้นก็คือผมเป็นครูประจำชั้นม.1 ใช่ไหมฮะมีเด็กๆชั้นม.1 หลังจากเข้าแถวทำกิจกรรมเคารพธงชาติตอนเช้าเสร็จสิ้นเนี่ยนะฮะ เด็กๆม.1 เนี่ยเข้ามาคุยบอกว่าครูวันนี้ครูจะไปไหนหรือเปล่านะฮะผมก็บอกว่าวันนี้พอดีครูติดภารกิจนะครับต้องลงไปประชุมที่เขตพื้นที่นะครับเขาก็ถามว่าครูจะลงกี่โมงนะผมก็บอกว่าน่าจะลงประมาณสักตอนเที่ยงนะฮะกินข้าวกลางวันเสร็จครูก็น่าจะลงนะครับเขาบอกว่าอย่าเพิ่งลงได้ไหมนะครับอยากจะให้ครูอยู่ก่อนจนถึงเลิกเรียนนะครับผมก็บอกว่าคงไม่ได้ลูกเพราะว่าครูต้องไปปฏิบัติหน้าที่ราชการของครูก่อนแต่ยังคงมีครูนะครับประจำชั้นอีกคนหนึ่งที่อยู่กับพวกเธออยู่นี่นะครับเขาก็บอกว่าอยากจะให้ครูอยู่ทั้งสองคนนะครับ ผมก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะเด็กๆจะมีเรื่องอะไรหรือเปล่าทำไม เรียกร้องนะครับให้อยากให้คุณครูประจำชั้นทั้งสองคนได้อยู่นะครับจนถึงตอนเลิกเรียนนะครับซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการปิดภาคเรียนด้วยนะครับก็เลยคิดในใจว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่านะครับเขาก็พยายามที่จะเรียกร้องร้องขอรวมถึงการปลอบด้วยนะครับบอกว่าอยู่นะครูอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อนอะไรประมาณนี้นะผมก็บอกว่าไม่ได้จริงๆลูกนะครับครูต้องมีภารกิจที่จะต้องไปปฏิบัติหน้าที่นะครับซึ่งเป็นหน้าที่ที่สำคัญอีกหนึ่งหน้าที่นะก็เลยบอกเขาให้เหตุผลเข้าไปประมาณนี้เขาก็บอกว่างั้นก็ไม่เป็นไรค่ะนะครับไม่เป็นไรครับอะไรประมาณนี้นะครับก็เลย หลังจากนะครับคุยกับเขาเสร็จนะครับตอนเที่ยงผมก็ลงไปปฏิบัติหน้าที่ที่เขตพื้นที่นะครับซึ่งระยะทางในการเดินทางประมาณ50กว่ากิโลนะครับก็ ขับรถนี่ก็ใช้ระยะเวลาประมาณเป็นชั่วโมงนะฮะลงไปถึงเขตพื้นที่นะครับปฏิบัติหน้าที่อะไรเสร็จปุ๊บนะครับมาถึงตอนประมาณ 4 โมงเย็นนะครับครูประจำชั้นอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นประจำชั้นม.1 กับผมเนี่ยนะฮะเขาโทรมาหาผมนะฮะโทรมาคุยด้วยผมก็แปลกใจทำไมครูประจำชั้นอีกคนซึ่งเป็นรุ่นน้องผมนะเขาโทรมาถามผมว่าพี่มีเรื่องจะคุยด้วยนะผมก็เลยว่าเอามีอะไรจะคุยหรือเปล่า นะครับเขาก็บอกว่าวันนี้เด็กม.1 ห้องเราที่เราเป็นครูประจำชั้นน่ะเขาทำกิจกรรมนะครับวันสุดท้ายก็คือเป็นกิจกรรมขอบคุณคุณครูประจำชั้นนะครับโดยในกิจกรรมนั้นเขาก็มีการเตรียมขนมเตรียมทำส้มตำทำขนมอะไรมากินน้ำผลไม้อะไรมากินนะครับแล้วก็ชวนคุณครูมากินด้วยผมก็บอกว่าอ๋อก็น่าจะเป็นสิ่งที่เขาอยากจะให้เราได้อยู่ทั้งสองคนนะครับผมก็เลยคุยกับน้องเขาไปแล้วก็บอกว่าน้องเขาก็บอกว่าเมื่อกี้ผมก็สนับสนุนนะโดยการซื้อน้ำผลไม้นะครับไปสนับสนุนผมก็บอกงั้นเดี๋ยวไงเดี๋ยวพี่ช่วยแชร์นะครับผมก็บอกเดี๋ยวช่วยแชร์เพราะว่าอาจจะได้ ช่วยกันในการซื้อน้ำผลไม้อะไรให้เด็กๆได้กินในช่วงกิจกรรมที่เขาจัดขึ้นนะครับก็อย่างที่บอกไปคือตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจัดกิจกรรมของเด็กม.1 นะครับแต่พอเปิดดูใน Facebook นะครับซึ่งเป็นช่องแชทนะครับของห้องเนี่ยผมเปิดดูเนี่ยมีรูปนะฮะในการจัดกิจกรรมก็ไหลเลื่อนดูทีละรูปทีละรูปนะฮะก็จะมีรูปตอนเขาทำส้มตำนะฮะตอนเขานั่งล้อมวงกันคุยกันนะครับตอนเขากินขนมกันรวมถึงดื่มน้ำอะไรกันเป็นน้ำผลไม้กันพวกนี้นะฮะเสร็จสิ้นก็ล้อมวงก็ดูบรรยากาศน่าอบอุ่นดีนะครับแต่มันมีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่นักเรียนชั้นม.1 เนี่ยมอบให้กับคุณครูประจำชั้นคือเขาไปสั่งเค้กมานะฮะไปสั่งเค้กประมาณเป็นก้อนเนี่ยครับผมไม่ขนาดน่าจะเป็นเค้กเหมือนเค้กวันเกิดนะครับบนเค้กเนี่ยมีการเขียนตัวหนังสือลงไปนะครับโดยบอกว่าขอบคุณที่ให้ความรู้มาตลอดนะฮะแล้วก็เขียนชื่อผมกับชื่อครูประจำชั้นอีกหนึ่งคนลงไปบอกว่าจากใจเด็กม.1 ผมไปดูตรงรูปนี้แล้วเสร็จปุ๊บผมก็เลยทักไปถามครูประจำชั้นนะครับที่เป็นรุ่นน้องผมเขาบอกว่าอันนี้เป็นเค้กของเราใช่ไหมหรือว่ายังไงเขาบอกว่าใช่นะครับเด็กๆม.1 เขาตั้งใจที่จะเอาเค้กก้อนนี้เนี่ยมาขอบคุณเราสองคนที่ดูแลเขาตลอด1ปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับในการซื้อเค้กของเด็กบนดอยเนี่ย <laughs> ต้องบอกอย่างนี้นะฮะโรงเรียนผมเนี่ยอยู่ห่างจากจุดที่เป็นจุดศูนย์รวมของการซื้อสินค้าห่างประมาณ15กิโล เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะสั่งเค้กวันเกิดหรือว่าจะซื้อของอะไรก็ตามเนี่ยเขาต้องขับรถนะครับไปถึงประมาณ15กิโลเพื่อจะไปสั่งไปซื้อผมมองถึงความตั้งใจแล้วก็มองถึงความเต็มใจที่เขาอยากจะขอบคุณคุณครูประจำชั้นนะครับเพราะว่าเขาน่าจะไปสั่งเค้กไว้ก่อนแล้วนะครับสั่งเค้กไว้ก่อนแล้วก็น่าจะให้เพื่อนหรือว่าให้ ใครน่าจะเป็นคนรู้จักของเขาเนี่ยเอามาส่งที่โรงเรียนนะครับแล้วก็เอามานำมามอบให้กับคุณครูในวันนี้ผมก็รู้สึกน้อยใจตัวเองนะครับที่ไม่ได้อยู่นะครับร่วมกับเขานะครับเพราะว่าดูบรรยากาศแล้วเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะมีความอบอุ่นแล้วก็เป็นบรรยากาศแห่งความสุขนะครับและที่สำคัญก็คือตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่กลับกลายเป็นว่าพอมามองเห็นเค้กแล้วก็เลื่อนดูในรูปในช่องแชทที่เด็กๆนะครับเขาส่งเข้ามาในช่องแชทของห้องม.1 เนี่ยก็จะเป็นข้อความนะฮะติดตามใน ท้ายๆบอกว่าขอบคุณคุณครูที่ดูแลตลอดมาขอบคุณครูขอบคุณผมขอบคุณครูอีกคนหนึ่งนะครับที่คอยประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้บางคนก็บอกถึงว่าเคยดื้อเคยอะไรประมาณนี้ก็ขอโทษอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งเรามองแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ทำให้เรายิ้มนะครับวันนั้นเนี่ยผมเสร็จจากภารกิจก็มานั่งดูโทรศัพท์นะครับในช่องแชทของห้องม.1 ก็ยิ้มทำไปด้วยนะครับเพราะเป็นบรรยากาศแห่งความสุขแล้วก็รู้สึกเสียดายนะฮะที่ตัวเองไม่ได้อยู่กับเขากับเด็กม.1 ซึ่งเป็นเด็กประจำชั้นของเราเนี่ย ได้นั่งได้พูดคุยกับเขานะครับเขาก็คงมีเรื่องอยากจะพูดคุยนะครับเพราะว่าเห็นตอนที่เขาเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์นะครับก็คือเขาจะให้ครูประจำชั้นอีกคนยืนแล้วก็เอาเค้กมาเซอร์ไพรส์ข้างหลังนะฮะเห็นช็อตถ่ายรูปนะครับก็น่าจะเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่ทำให้เรายิ้มที่เกิดจากเด็กๆได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆแล้วก็มีความสุขซึ่งก็ทำให้เรายิ้มได้นะครับและที่สำคัญก็คือผมก็เลยพิมพ์นะครับเข้าไปในช่องแชทบอกว่าขอเป็นคำอวยพรนะให้เด็กๆบอกว่าขอให้เด็กๆดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพของตัวเองเนื่องจากทุกวันนี้ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยต่างๆแล้วก็ที่สำคัญในช่วงปิดเทอมก็อยากให้ทุกคนนะครับรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับแล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตนะครับก็พิมพ์ข้อความไปประมาณนี้นะครับแต่ละคนก็ส่งรูปหัวใจนะฮะส่งคำขอบคุณมาบอกว่าขอบคุณที่ครูยังเป็นห่วงเพราะว่าปีหน้าเนี่ยเขาก็จะขึ้นชั้นม.2 นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าคือผมก็ไม่ได้เป็นครูประจำชั้นเขาต่อแล้วประมาณนี้นะครับเขาก็อยากจะขอบคุณในตลอด1ปีการศึกษาที่ผ่านมาที่ได้ดูแลแล้วก็เป็นห่วงเขานะครับก็สิ่งที่ทำให้ได้เรียนรู้ก็คือความสุขของครูนะครับความสุขของคุณครูบางครั้งเนี่ยนอกเหนือจากการได้เห็นเด็กมีพัฒนาการทางการเรียนรู้รวมถึงการได้ปลูกฝังนะครับการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ให้กับเขารวมถึงการ ได้ดูแลเขานะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างให้เขาในการใช้ชีวิตรวมถึงการคอยปลูกฝังในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมอะไรต่างๆให้กับเขาเนี่ยทำให้เรามีความสุขทุกครั้งนะครับยิ่งถ้าหากว่าเขาเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่เราคอยอบรมสั่งสอนเขาตลอดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มีความสุขนะฮะสำหรับความเป็นครู อย่างที่บอกก็คือความสุขเนี่ยถ้าพูดจริงๆแล้วมันก็คือความรู้สึกดีๆที่มีให้แก่กันนะครับ เหมือนที่เด็กๆให้กับคุณครูมาผมก็มีความรู้สึกดีๆให้กับเขานะครับนี่ก็คือหนึ่งเรื่องราวนะครับที่ได้นำมาเล่าผ่านแล้วก็บอกต่อให้กับท่านผู้ฟังว่าความสุขที่แท้จริงนั้นก็คือความรู้สึกดีๆที่มีให้แก่กันนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่ได้นำมาเล่าผ่านให้กับท่านผู้ฟังนะครับในบทเรียนที่17นะครับขอบคุณที่ให้ความรู้มาตลอดอันนี้เป็นข้อความที่เด็กๆนะครับเขียนบนเค้กนะครับแล้วก็มามอบให้กับผมแล้วก็ครูประจำชั้นอีกคนประจำชั้นม.1 นะครับซึ่งก็รู้สึกดีใจแล้วก็ยิ้มทุกครั้งนะครับที่ได้เห็นข้อความนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะฮะที่มีความสุขนะครับทั้งผู้รับแล้วก็ผู้ให้นะครับขอบคุณท่านผู้ฟังนะครับที่ได้ติดตามกันมาในหลายๆบทเรียนนะฮะบทเรียนนี้ก็เป็นบทเรียนที่17แล้วนะครับหวังว่าท่านผู้ฟังคงจะติดตามกันไปในหลายๆบทเรียนไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณและสวัสดีในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ